อักษรจารึกที่เห็นอยู่นี้มิใช่เรื่องง่ายนักที่คนไทยจะได้พบ เพราะนี่เป็นคัมภีร์โบราณทางพระพุทธศาสนา รักษาไว้ในวัดที่เก่าแก่นับเป็นพันๆปี ก่อนที่ทุกอย่างจะลบเลือน อักขระที่ยืนยาวมาถึงทุกวันนี้กำลังได้รับการสืบค้น เพื่อเผยให้เห็นความหมายที่ซ่อนอยู่อีกครั้ง และเป็นความหมายที่เกิดจากการปฏิบัติมิใช่เกิดจากการตีความเหมือนดังที่ผ่านๆมา ย้อนไปในประวัติศาสตร์จะพบว่าความเข้าใจจากผู้ที่ไม่มีโอกาสปฏิบัติให้เข้าถึง ส่งผลให้คำสอนจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถูกตีความแตกต่างกันออกไปเสมอๆ กระทั่งถึง สี่ร้อย ปีหลังพุทธปรินิพพาน คำสอนก็มีมากถึง สิบแปด นิกาย แต่นับจากวันที่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร ได้ค้นพบวิชาธรรมกาย ความรู้ดั้งเดิมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงหวนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เหลือเพียงหลักฐานที่จะนำมายืนยันถึงความมีอยู่จริงของพระธรรมกายในตัวได้ ดังนั้นด้วยมโนปณิธานของพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนี หลวงพ่อธรรมชโย ที่ปรารถนาจะค้นหาคำสอนดั้งเดิม อันเป็นคำสอนเดียวที่แท้จริงของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้กลับคืนมา ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเชื่อมั่นว่ายังคงมีหลักฐานปรากฏอยู่ แต่กระจัดกระจายไปทั่วภูมิภาคในโลกใบนี้ จึงได้สถาปนาสถาบันวิจัยนานาชาติธรรมชัย ซึ่งมีชื่อย่อว่าดีรี และได้มอบนโยบายให้พระครูวิเทศสุธรรมยาน สุธรรม สุธรรมโม และหมู่คณะดำเนินการเพื่อค้นหาหลักฐานดังกล่าว ตลอดระยะเวลากว่า สิบสาม ปีของความทุ่มเทของคณะทำงานนักวิชาการลูกพระธรรม ผู้มีหัวใจปรารถนาจะทำความฝันของพระเดชพระคุณหลวงพ่อให้เป็นจริง โดยการค้นหาหลักฐานที่เกี่ยวเนื่องกับวิชาธรรมกาย ไม่ว่าจะเป็นหลักฐานที่ปรากฏในรูปของการจดจารลงในคัมภีร์พุทธศาสนาโบราณ บนใบลาน กระดาษพับสา หรือบนเปลือกไม้ รวมไปถึงศิลาและจารึกต่างๆ หรือหลักฐานทางด้านพุทธศิลป์ หรือสถาปัตยกรรม ได้สร้างความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องให้กับการสืบค้นหาหลักฐานวิชาธรรมกาย อันเป็นคำสอนเดิมแท้ของพระพุทธศาสนา อีกทั้งยังได้สร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างสถาบันการศึกษาที่มีชื่อเสียงต่างๆทั่วโลก อาทิ มหาวิทยาลัยซิดนีย์ ประเทศออสเตรเลีย มหาวิทยาลัยโอทาโก ประเทศนิวซีแลนด์ มหาวิทยาลัยวอชิงตัน ประเทศสหรัฐอเมริกา มหาวิทยาลัยออสโล ประเทศนอร์เวย์ มหาวิทยาลัยเคลานียา ประเทศศรีลังกา และมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ด ประเทศอังกฤษ ก่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์และการศึกษาค้นคว้างานวิชาการระดับมาตรฐานสากลในวงกว้างมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้สถาบันดีรี่ยังได้สร้างบุคลากรนักวิชาการทางพระพุทธศาสนา เพื่อศึกษาค้นคว้าคัมภีร์ปฐมภูมิจากดินแดนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นดินแดนพุทธภูมิ หรือดินแดนที่มีการเก็บรักษาคัมภีร์โบราณทางพระพุทธศาสนาเอาไว้ ทั้งในซีกโลกตะวันออกและตะวันตก โดยอาศัยวิธีการศึกษาค้นคว้าที่มีลำดับขั้นตอนเป็นระบบสากล และได้รับการยอมรับจากนักวิชาการต่างๆทั่วโลก เพื่อให้ผลงานวิจัยที่เผยแพร่ออกมานั้น มีมาตรฐานและสามารถเผยแพร่ไปได้อย่างกว้างขวาง ดังเช่นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ได้มีการจัดพิมพ์หนังสือในชื่อว่า หลักฐานธรรมกายในคัมภีร์พุทธโบราณ ซึ่งเป็นการรวบรวมงานวิจัยของนักวิจัยแห่งสถาบันดีรี่ เพื่อถวายพระสังฆาธิการทั่วประเทศในวันคุ้มครองโลก ทั้งยังได้แจกจ่ายไปยังสถาบันการศึกษาต่างๆทั่วประเทศและทั่วโลก เพื่อเป็นข้อมูลให้กับนักวิชาการและผู้สนใจในคำสอนทางพระพุทธศาสนา ได้ศึกษาค้นคว้ากันอย่างกว้างขวางและลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ในวาระเดียวกัน ยังได้จัดให้มีงานสัมมนาทางวิชาการเกี่ยวกับประวัติพระพุทธศาสนาในมุมมองทางโบราณคดี และผลงานวิจัยเกี่ยวกับการปฏิบัติสมาธิวิชาธรรมกายและแบบโบราณ ซึ่งงานสัมมนาในครั้งนั้นได้รับการตอบรับดียิ่งจากนักวิชาการทั่วประเทศและจากสถาบันต่างๆทั่วโลก ในการค้นคว้าและวิจัยอย่างต่อเนื่อง บัดนี้ก้าวที่สองของความสำเร็จในการทำความใฝ่ฝันของพระเดชพระคุณหลวงพ่อให้เป็นจริงได้ปรากฏขึ้นแล้ว โดยคณะทำงานนักวิจัยลูกพระธรรม สามารถรวบรวมหลักฐานที่เป็นเครื่องยืนยันว่า คำสอนวิชาธรรมกายดังกล่าวนี้มีปรากฏอยู่จริง และเป็นที่รู้จักของชาวพุทธมานานแต่โบราณ โดยการที่คณะทำงานวิจัยได้ศึกษาและพบหลักฐานคัมภีร์พุทธศาสนาโบราณที่มีอายุเก่าแก่กว่า สองพัน ปี จนถึงยุคสมัยปัจจุบันได้จำนวนหนึ่ง และมีผลการวิจัยเสร็จทันตามกรอบเวลาที่ลูกพระธรรมนักวิจัยทุกท่าน ตั้งใจที่จะน้อมถวายบูชาธรรมแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ในวาระอายุวัฒนมงคลได้ เจ็ดสิบเอ็ด ปี ในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนศกนี้ และในโอกาสต่อจากนี้ ทุกท่านจะได้ร่วมกันรับฟังและเสวนาการค้นพบหลักฐานวิชาธรรมกายในคัมภีร์พุทธโบราณ ที่ยังไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน จากนักวิชาการลูกพระธรรมทั้งสิบท่านดังนี้ หนึ่ง พระครูวิเทศสุธรรมยาน สุธรรม สุธรรมโม สอง พระมหาด็อกเตอร์สุธรรม สุรัตโน ปริญญาธรรมเก้า สาม พระมหาสมเกียรติวรยโส ปริญญาธรรมเก้า สี่ พระเกียรติศักดิ์กิติปัญโย ห้า ด็อกเตอร์กิจชัยเอื้อเกษม หก ด็อกเตอร์ชัยสิทธิ์สุวรรณวรางกูล เจ็ด ด็อกเตอร์ชนิดาจันทราศรีสไล แปด คุณณัฐปิยาสารดำ เก้า คุณสุชาดาทองมาลัย สิบ คุณดารณีนันติวานิช ดำเนินการเสวนาโดยศาสตราจารย์กิติคุณ สุกัญญา สุดบรรทัด และด็อกเตอร์สรันเลิศรักมงคล ต่อจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่านได้เข้าสู่บรรยากาศการเสวนาหัวข้อหลักฐานวิชาธรรมกายในคัมภีร์พุทธโบราณครั้งที่สองได้ณบัดนี้